ทืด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 
Old MacDonald had a farm, E I E I O.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Turbo Dismount นะครับ นะ เป็นเกมที่ต้องบอกกันเลยนะครับว่า ตัวผมเองเนี่ยโหลดมานานแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้นำมา cast นะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีเวลานะแล้วเกมนี้ส่วนใหญ่มันก็จะกระตุกกระตุกนะครับ ก็เรามาเล่นกันนะครับ แจ้งนิดนึงนะครับ ตั้งแต่ part ก่อนแล้วนะครับ เราตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราทำเป็น ten eighty p แล้วนะครับมาเรามาเริ่มกันเลย มาเริ่มกันที่ด่าน The Original นะครับ อ่าจะจะจะเสียเอฟเฟกต์ดังเกิน เฮ้ เอ้ยแมวมา รถคันนี้มันช้าไปเว้ย ต้องต้องมองไปกับตันอือหือยกล้อ อย่าหูตึ๊ด อะไรนักหนามัน แค่มอไซค์ชนแค่นี้มึงหักขนาดนั้นเลยเหรอ ตืด Dismount complete ไปแบบ slow motion เขาบอกว่าด่านนี้โหด เขาบอกว่าด่านนี้โหด พี่นี่เชื่อไปเลยยง เขาบอกว่าด่านนี้โหด เอาเป็นซิ่งๆไปเลยครับจังหวะนี้เลดี้ ด่านนี้มันต้องใช้นี่ ไป ไปเลยยูกิ๊กิ้ว โอ้ เฮ้ยลงดีๆลงดีๆอ่ะเฮ้ยมันชนอะไรวะ อืมอืมหักหมดละเอาตัวขาดเลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้โหด่านด่านนี้ที่โคตร advance เราต้องมีอะไรที่มันเน้นความเอ้าทำไมมันซูมหลังไม่ได้โอเค ไป กิ๊กิ้ว บิ๊บเอลอู้ อืมแสบ แสบเลย โอ้เยี่ยม สาม เอาไม่สามสองหนึ่งอ่ะดูดิ เอา อีสาม สองหนึ่ง ตึ๊ดตึ๊ด new high score เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ ด่านเดิมไม่ละ นี่อ่ะกลับมาด่านนี้กันดีกว่า เราเรามาลองใช้ดีบ้างแล้วปรับพลังให้สูงสุด อืออ่ะอย่างนั้นก็ได้แรงละ นี่อ่ะ new high score อืม อืออะไรนักหนาวะน่ะ เอาเอาอีกเอาอีกเอาอีก มา new high score เย่ ตื่น เราจะมา ไป slow motion นี่แล้วก็นี่ เป็นกาวิตี้ นี่ย้อนแรงโน้มถ่วง โคตรที่จะเทพ ไปอย่างรวดเร็ว นี่เล่นอะไรเนี่ย ดีดังโคตรโหดฟรีเวย์ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้เราปรับอันนี้นิดนึง เกมนี้มันใส่หน้าได้นะแต่ไม่รู้จะใส่หน้าใครนะ เดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาพบกับผู้โชคร้าย ที่หน้าเขาจะมาอยู่ในเกมนี้ นี่อ่ะอุตุตะโคตรโหด อืม อืมแสบ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เย้ดิสมาแค่เนี้ย โอ้โหเชดี้ เชดี้เท่งกับจัสติสลีกโอ้ ไม่ได้ครับเราต้องเล่นแรงๆไว้ก่อนนะครับจากนั้น เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เราต้องเอานี้อ่าจากนั้นตรงนี้ก็เป็น เอ่อลูปแล้วกันโอเคไป Let's go โอ้โหพลังแค่นี้สี ลอยเลย อือหือ พี่นี่แสบอะไรอยู่มากมาย คะแนนไม่ถึงสามอ่ะ อ้าวไอ้ <laughs> นี่มันสกอร์ <laughs> ด่านนี้เราต้องแข่งกับเออผู้โชคร้ายเอาปิดพัดลมก่อนแป๊บนึงนะ เราจะมาพากกันนะครับ ปรับกล้องไกลๆนะเอ้ยเปลี่ยนท่า เอ้มันต้องอย่างนี้ <coughs> เอออันเนี้ย สามสองหนึ่งไปโอ้โหพลังร้อนด้วย ซิ่ง โอ้